มาดูช็อตนี้ครับช็อตแรกครับ เตียวเซียนแช่สองเลยครับ ปื๊บเข้าไปเรียบร้อยครับ first blood ด้วยครับ โอ้โห
An enemy has been defeated.
มาดูจังหวะนี้กำลังสู้กันนัวเลยครับซิลโบ๊ะบะอยู่ตรงนั้นแล้ว โดนแช่เฉยเลยครับเรียบร้อยครับซิล โดนซานิสไปก่อนแล้วครับดอกแรกครับเพื่อนช่วยกันยิงหน่อยเรียบร้อยครับเป็นเตียวเซียนได้ไปครับ โอเมน ยืนเฉยครับโดนล็อกเลยครับอย่างนั้น เรียบร้อยครับไม่มีปัญหาครับ เตียวเซียนได้อีกแล้ว บาแหลกแรกครับโอเมนอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วครับอย่างนี้ หายไปเลยครับ แล้วบาแรกที่สอง เทลแอนัสอลิสเตอร์มาแล้วโดนครับอย่างนั้น โอ้โหเอาตัวไม่รอดครับอลิสเตอร์ แล้วได้ barrack ที่สองทันทีครับอือหือ
Your team has destroyed a tower.
แล้วไหลขึ้นข้างบนทันทีครับมีซิลอยู่ แช่ได้ไหม แช่ไปได้แล้วครับเรียบร้อยครับซิล ช็อตนี้โอเมนคนเดียวอีกแล้วครับแช่หนึ่ง แล้ว สอง สามโอ้โหถูกครับไปไหนไม่รอดครับโอเมน แล้วก็เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้
Victory!
โอ้โห แล้วดูคะแนนแต่ละคนครับทีมงานคุณภาพจริงๆครับ แล้วเราก็ได้เป็นที่สองนะครับ ไม่ตายเลยแล้ว โอ้โห ทีมไฟนี่ไฟกันดีจริงๆครับทีมนี้ ตรงกลางครับ นาตันย่าแม่กำลังห้าห้าไม่เลวครับ เรียบร้อยครับ ลงไปเลยครับ ตรงนี้ล็อกซี่ครับเลือดโลอยู่เอาสุดแล้วครับ เข้าไปในบาแร็กเลย เรียบร้อย หาในพุ่มครับต้องมีใครสักคนหนึ่งนั่นแหละครับ เจอแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เฟนิกซ์
Your tower has been destroyed.
นาตันย่าเดินมาครับเลี้ยวแล้วก็ แล้วก็ดูครับ โอ้โห พยายาม ultimate ครับ แต่เอาไม่อยู่แล้วครับ ตรงนั้น ล่วงไปเลยครับ นาตันย่า
Destroyed a tower.
ตรงนี้ครับ มีพี่หมึกกับเฟนิกซ์ล้วงเฟนิกซ์ก่อนครับ ล้วงเฟนิกซ์ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ แล้วพี่หมึกยังไงครับ ต้องถอยแล้วอย่างนี้ เดี๋ยวรอล่างหดเมื่อไหร่นี่หนักนะครับ ตอนนี้สอยไปก่อนครับ คิวเลน คิวเลน เอาแล้วล่างหดแล้วครับ ultimate ตามเลยครับ อย่างนี้ อย่างนี้ต้องเอาให้สุดครับ พี่หมึกเรียบร้อยไม่เหลือครับ นี่ครับ เห็นวงแล้วครับ เฟนิกซ์น่าอยู่แถวนี้ครับ แล้วโอ้โห อยู่กันเยอะเลยครับ แต่ตรงนั้นเพนก่อนได้ไหมครับ เพนครับ เรียบร้อยครับ แยกล่างดีนัก โดนไปเลยครับ ช็อตนี้มาหลอดเอาล็อกซี่ล่วงลงไปแล้วครับ พี่หมึกกำลังขยายร่างอยู่ เดี๋ยวร่างจะโหด แล้วตรงนั้นเฟนิกซ์ครับ เป็นเหยื่ออีกแล้วครับ เฟนิกซ์ล่วงไปก่อนแล้ว พี่หมึกครับตัวที่สอง แล้วก็เพนอยู่ตรงนั้น สามตัวซ้อนครับ อือหือ
Double kill.
มาเอามังกรครับ
Triple
แล้วนาตันย่ามาครับ ขอตัวที่สี่ได้ไหม มาแล้วครับ อ้อมมาแล้ว เรียบร้อยครับ เป็น เอส และเป็น Legendary เฟนิกซ์อยู่คนเดียวอย่างนี้รอดยากครับ เรียบร้อยครับ ไม่ต้องใช้เพื่อนที่เข้ามาช่วยเลยทีเดียว นี่ครับ คิวเลนมาพร้อมกับ เอ็ม วี พี อีกแล้วครับ อื้อหือ คิวไม่ถึง ยี่สิบ นะครับ ขาดไปหนึ่งตัว นี่ครับ team fight มาเป็นอันดับหนึ่งครับ แล้วทำ damage มากที่สุดครับ โอ้โห มาดูน้องด้วงกันบ้างครับ ตรงนั้นพุ่งเข้าหาลิโป้ เรียบร้อยครับ คิวไปได้
You have defeated an enemy.
แล้วตรงนั้นเอามีลิงครับ มีลิงอยู่ ลิงยังไงครับ โดนแล้วครับ เรียบร้อย ลาวิล โอ้โห เลือดเราโลครับ ต้องถอยก่อน สังหรณ์ในพุ่มต้องมี แล้วนี่ครับ โดดไปเป็นลิงเลยครับ ช็อกเลยครับ ลิง แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนี้ โดนปล่อยแมลงไป
Shut down.
เอาลาวิลมาครับ ลาวิลยังไง แล้วมีรีบอร์นครับ ก็โดนอยู่ดีแหละครับ ดวงฆ่าลงไป
Shut down.